ต้มแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
ต้มแล้วก็แกงค่ะ
ต้มแล้วแกง
โดย ใส่ข้าวเบื่อเอ้า
อ๋อน้องเคยซื้อบ่
บ่เคยจักเทื่อ
อันเป็น กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเลย มาพบมาพ้อกับบ่ยาวในมื้อนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ยาว อ่าได้เดินทางมาฮอดพี่แหละพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนเลยเนาะ อ่าพอดีก็มาเรื่อง ไม้เรื่องตอกเพื่อนซ่านน้องนางนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่าพี่น้องเอ้ย บ่ยาวสั่งไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่ากลับมาน่ะบ่ยาวสั่งเป็นที่เรียบร้อยแต่บ่อื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาส่งไม้เนาะ ก็คือบ่าวยาวนี่มีงบซื้อไม้ซื้อตอกเลยพี่น้องเด้อเนาะส่วนเรื่องงบ สร้างเฮือนสร้างชาติน้องเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้มีเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีมื้อนี้บ่าวยาวแบะเบิ่งไม้เบิ่งตอกแล้วเพิ่นว่ามีอยู่พี่น้องเอ้ยไม้ที่บ่าวยาวต้องการน่ะเนาะ อ่าเพิ่นมา อ่าบ่าวยาวได้ถามมาส่งให้มื้อนี้ได้บ่เพิ่นบอกว่ามื้อนี้น่ะบ่ได้คนที่อ่าส่งน่ะบ่อยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นมื้ออื่นเนาะ เอาจังไดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางป้าใจบุญใจดีเด้อพี่น้องที่ เข้ามาหับมาชมแล้วก็ ช่วยเหลือครอบครัวทั้งน้องนางขอให้ป้าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อป้าเด้อขอให้ป้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย จังไดก็ ไปเบิ่งไปชมเนาะมาน้องนางเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่พอดีบ่ยาวซื้ออันนี้มาพี่น้องเอ้ยซื้อแนว แนวต้อนแนวยามแนวฝากอะไรมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไม้ตอกเพิ่นสิพอหรือบ่พอก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้อง อ่า ซื้อไว้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยส่วนเรื่องงบ อ่าตั้งเฮือนตั้งศาลเพิ่นนี่ยังยังบ่ทันได้มีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่งบที่ที่ซื้อไม้มามอบให้น้องเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่แหละเนาะพยายามสิอ่าเอาไม้มามอบให้ทางน้องนางพี่น้องเอ้ย มีไม้หยังแหน่ถ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่า ไม้แบบใดแบบใดเนาะ อ่าสิพอหรือบ่พอนี่อ่าบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าไม้ก็โอ้ค่อนข้างแพงอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่า งบนี่เพิ่นให้ อ่าตามลุงพอลุงเพิ่น <laughs> เพิ่นจดให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจดให้มา อ่า สิบเจ็ดล้านบ่ใช่พี่น้องป้าบ่ยาวดอกพอแต่ปลายมันพี่น้องเอ้ย ก็เลย บ่ยาวได้แต่เจ็ดล้านนี่แหละว่าซั่นบ่ยาวบอกเพิ่นได้แต่ปลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นจดมาให้สิบเจ็ดล้านบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ยาวเลยว่าเอาตามที่มีเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เหลือก็มีแต่ ให้ทางพ่อแม่พี่น้องนี่สมทบเข้ามาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นสร้างน้องเพิ่นสำเร็จ ในท้อเนาะในตอนนี้เพิ่นก็ เป็นอ่าหน้าที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพี่น้องตั้งแต่หน้าฝนหน้าหนาวนี่โอ้ยยากนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาโอเคไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า น้องเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นเอาพื้นมาอันนี้แหละ จูไผ สีอา เผาตีนงัวพี่น้องว่ายังไงกันเนาะเอาโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะ ในตอนนี้เรากลับมาฮอด เฮือนซานน้องนางเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่า มาฮอดตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นมาได้ใส่มื้อนี้เนาะ
มากันดิน
สบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดย
โดย
เอ่อ ไปเอาเกิบมันยิบแล้วบ่
ยิบแล้ว
อืม พดยังหมวกนะ
หมดแล้ว
มันแดดมันมันห่มแล้วเนาะ
โดย โดย
อ่า โอ้หมวกนี่เพิ่นกวดตลอดบ่น้องคืออัน
กดตลอดเลยถ้าว่าบ่ได้กดก็หกนะ
อืมอืม อ่าเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่น้องล่ะ
โดยอยู่ดีมีแฮง
พ้อกันไวกว่านัดไว้เนาะ
โดย ฮักก็มาแต่เฮือนน้าสาวหั้นนะ
เอ
ไปลินอยู่บ้านแจง
อ อืมไปยังกันน่ะน้องไปหาควาย
ไปลินบ่ไปลินซื่อๆ
โอ้นึกว่าไปหาควายอีกแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
โดย
<laughs> พอแล้วบ่เห็นแล้วบ่ถึงว่าพอแล้วนะ
โดยเห็นแล้ว
แน่ เออเห็นแล้วเป็นจังไดน้องล่ะ
ก็ เพิ่นก็ครบเบิดหั้นนะ
ครบบ่ทุกตัว
โดยครบเบิด
ไปเห็นอยู่ไสน้อง
เห็นอยู่บ้านอวิ่งหั้นนะ
ว่านอาวิงเพิ่นจับไว้ให้บ่หรือบ่นี่ไหน
โดย บ่พอน้องไปพ้อหั้นนะ
เอามันมันเฮ็ดหยังอยู่ตอน
แบบว่า กำลังมาพ้อน้องว่าสิลงหาแต่เพิ่นกำลังขึ้นแต่ห้วยหั้นนะ
อื
แล้วก็ไปพ้ออยู่ไม้บิ๊กหั้น
ม อืมอืมอืม พ่ออยู่ไม่บิ๊กมันบ่ยอมกลับเฮือนกลับซานเนาะ
โดย
เออคือเป็นนั่นควายตัวนี้
แบบว่าปีนี้มันไปไกลแบบว่าไม้บิ๊กมีแต่เพิ่นตัดหมดแล้วหั้นนะแล้วก็ควายมันอุดมันอยู่ก็เลยไปไกลหน่อยนึงหั้นนะปีนี้ค่ะ
ควายมันอึดหมองอึดหมองอยู่
โดย
อืมมันหาแนวกินหญ้าตองพี่น้องมันบ่ค่อยมีบ่
โดย
มันบ่อุดมสมบูรณ์บ่
โดยแล้วเพิ่นก็ไปไกลแล้ว
อื มโดย พอดีว่าอ้าย อ่า ซื้อตีนตีนงัวมาอ้ายยามมันเน่าอัน
โดย
เจ้าเจ้าอันจูไผเผานี่นี่ได้บ่น้อง
เผาอยู่นี่ก็ได้
เผานี่ก็ได้เนาะ
โดย
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาพื้นน้ำน้องเพิ่นก่อนไปไป
โดย
ฮ้อนดีเนาะน้องนางเนาะ
โดย อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนบ่ โอ้ย ร้อนจนหายใจบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพกระเดือเนาะ
ร้อนก็ร้อนหลายหนาวก็หนาวหลาย
หนาวก็หนาวหลาย
โดย
ร้อนก็ร้อนเกินพี่น้องเอ้ย ป้าพิธีเพิ่นก่อกองไฟบ่
โดย
พายพื้นนี่น้อง <coughs> พันไปเรียบร้อยแล้วบ่
คืนนี้
แม่น
โดย
อ่าน้องเอาใส่ไม้นะให้มันได้ยินคุยน่ะเห็นเรียบร้อยแล้วติน้อง
เห็นแล้ว
คือบ่ค้อนตอกรถมาอันอ่าขายเฮ็ดเรือนใหม่หรือเป็นหยังบ่
ขายบ่ได้แล้ว
ขายบ่ได้
<laughs> ถ้าขายก็ผู้เจ้าเพิ่นสิหายแหล้ว
อืมคือว่าเด้เนาะมันบ่แม่นของเราพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรารับจ้างเพิ่นซื่อๆเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นเอาขออภัยก่อน
อืมให้แตกให้แตนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฮ้อน
มาไวกว่าที่คิดเนาะน้องเนาะ
โดย
ที่จริงอ้ายนัดเอาออกก่อนกรุบน่ะ
แสบในตา
เป็นหยังเป็นหยังก็
เหงื่อเหงื่อตกใส่ในตา
เพื่อตกชะตาอ้าวพี่น้องเอ้ยแต่ก็ตาตูบอีกล็อกเนาะ
โอ้ย แสบ
ป้ากระเตะกระเตนถอดปูนออกมาหน้าแดงหุ่น
ฮ้อน
น้องนางถึงเลดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นไปบ้านแจงเมื่อกี้เห็นเด็กเหงื่อไหลขย้อยอยู่
อืม
ลุกบ่นี่เด้
เจ้าสิใส่อ้ายอีกบ่
<laughs> จักแหล้ว
ดีเด้อพี่น้องนางๆนี่จอบใจใส่บ่ยาวเลยสองเทื่อเลย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยตายแล้ววันนี้
เฮ็ดจั่งใดเอ้าเฮ็ดสิติดบัดนี้เอ้า
ยามนี้มันลุกบ่นำบ่ได้
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอ้าอืมแล้วก็ยางยาใส่มืออีกหน่อยก็พี่น้องเอ้ย
โทษเบายาวแล้ว
โทษโทษข่อยยังบัดนี้
<laughs> ลุกแล้ววันนี้
เดี๋ยวบ่บ่อย่ามันเน่าอันอย่ามันเน่าเลยอยากให้เจ้าเผาไว้อืมติดแล้วหมกเบียดเด้พี่น้องเอ้ยหมกบ่เตียงเพิ่นให้มานะคักครับคักแน่นอนเนาะ
โดย
เพิ่นเขาเฮ็ดอย่างดีนะพี่น้องเฮ็ดแบบเป็นเป็นผ้าแพรแบบอ่ามาตรฐานนะพี่น้องฝนตกฝนหยังถูกก็นานขาดนะพี่น้องว่าง่ายๆก็เนาะอืมแม่ไปไสมื้อนี้น้อง
อยู่เรือน
พ่อไปไส
อยู่เรือนเบิด
อยู่เรือนเบิด
โดย
อืมเห็นเห็นควายเลยเนาะ
โดย อยู่พักผ่อนแล้วก็
เออ
สองสามมื้อว่าสิลงทางไร่หั้น
อีกสองชั่วโมงสิต้องทางให้
โดย
อืม
อืมแซ่บ
เจ้าก็ยับออกกว่าน้องเอ้ยเนาะ
แซ่บแซ่บ ล้างมือก่อน เอาแล้วบ่มีน้ำอีกวันนี้
พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง อ่าขึ้นมาเที่ยวนี้อยู่นะฮ้อนเนาะน้องเนาะ
แม่น <laughs> แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนหลาย
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนซานเพิ่นกันพี่น้องเอ้ย เก่งอยู่เนาะ ค่อนข้างจะแบบโอ้ยลมพี่น้องเอ้ย มาถึกนี่ ปลิวไปว่าง่าย สังกะสีนะไปเบิดแหละ ฮ้อนๆบัดจุไฟเนาะคักกันยัง
บ่สลบ <laughs>
อืม จุได้เฮาก็มอดได้บ่
โดย
ใครเนาะมันมันบ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาน่ะ อืม เบิ่งอะเบิ่งก่อน นี่เด้ พอดีอ้ายซื้ออันนี้มาน้องเอ้ย อย่ามันเน่า นี่เด้ เออตัวนี้มันมันใหม่แล้วเนาะ เอ
อืมเพิ่นเผาแล้วเหลือแต่ตีนเดียว
อ ขายแต่เดียว
โดย
อันเนาะอันน้องเผาด้วยเผาเลย อันน้องเฮ็ดหยังกินนี่เฮ็ดได้กินทั้งหมดนะ
ต้ม
ต้มบ่
โดย
ต้มแล้วเฮ็ดได้บัดนี้
ต้มแล้วก็ แกงค่ะ
ต้มแล้วแกง
โดย ใส่ข้าวเบื่อเอ้า
อ๋อน้องเคยซื้อบ่
บ่เคยจักเทื่อ
อันเป็นตีนไปสิได้
โดยบ่เคย
อ๋อ อันน้องเชื่อว่าว่าอ้ายซื้อมาเท่าไหร่
บ่รู้
ตีนละสิบพัน
เนี่ยเด้
เอ๊ะ อ้ายว่ามันพอกินนะเนาะ
แม่น แบบว่าก็บ่ได้แพงเท่าใด
แม่นหยำจนเขียวออกพู้นเด้อพี่น้องหยำ
<laughs>
ต้องต้มเปื่อยๆเด้อน้องเด้อ
โดย
ต้องล้างดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยเผาอีกก้อนยังมีขนอยู่นี่กะ โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บคือกันเด้ออันนี้แหละเพิ่นที่ว่าเพิ่นใส่สมผักนะเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืม ตัวนี้แหละที่เพิ่นใส่สมผัก แซ่บอยู่แล้วน้องนางเฮ็ด มื้อนี้อยู่เรือนอยู่หือ
อืมเลือด
น้องมีเลือดมาใช่น่ะ
นั่นแหละ ตีนงัวเนี่ย
โอ้ยตกใจเลย นึกว่าหักไม้กินอีกก็เลือดถึกนะ
<laughs> มื้ออื่นก็ว่าอยู่เรือน <laughs> มื้อนี้ว่าสิไปรับจ้างเพิ่น
รับจ้างหยังน้อง
ไม่วิกคือเก่าหั้นล่ะ
เพิ่นมาแล้วบ่บัดนี้
โดยแบบว่าเพิ่นมาบอกเมื่อวานนี้มื้อซืนนี้หั้นน่ะเพิ่นว่ามื้ออื่นเราไปรับจ้างเด้อเพิ่นบอก
โอ้เพิ่นมาอ้อยเอาแล้วบ่บัดนี้อืม
โดย แบบว่าแดดแล้วก็บ้านสำรองบ่ได้ไปเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นบ่ได้ไปอีกมื้อนี้
น้องก็บ่ได้น้องบ่ได้ไปแหละน้อง
แม่น
แบบว่าอยู่พักผ่อนก่อนหั้นนะ
มื้ออื่นน้องบ่ได้ไปอีกเพราะว่า มื้ออื่นนายสิเอาไม้มาส่ง
โดย
มีแต่ว่า อ่า น้องอยู่เรือนอยู่ซานก่อน เพราะว่าอ้ายริวขึ้นมานี่บ่แม่นหยังเลยคืออ้ายได้เว้ากับน้องไว้นั่นแหละว่า
โดย
อ่าในตอนนี้น่ะ เมียอ้ายกำลังสิคลอด สิคลอดลูกเหลืออีกสองอาทิตย์นะน้อง แล้วอ้ายน่ะอันเพราะว่าอ้ายน่ะได้รับเงินจากผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้ว เงินค่าไม้ค่าตอกเรือนชานน้องนั่นแหละ
โดย
อ่าแต่ว่ามีแต่งบซื้อไม้ซื้อตอกน้องเอ้ย
โดย
งบในการสร้างน่ะทันได้มีเด้อ
โดย
เนาะเอาที่ส่ำที่มีไปก่อน ถ้าหลังจากที่ เมียอ้ายคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาก็ อ้ายก็สิเก็บเงินส่วนนั้นไว้นำอ้าย แล้วก็ถ้าอ้ายขึ้นมา อ้ายจั่งสิสร้างให้บัดนี้
โดย
เพราะว่าบัดนี้น่ะเรามีแต่ตั้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะถ้ามีงบเอาว่าง่ายๆ พี่น้องเอ้ย มีงบตั้งก่อนบัดนี้เนาะตั้งเรือนตั้งซานนี่ อ่าน้องพอรู้บ่ว่าตั้งเรือนตั้งซานประมาณเท่าใด
แต่ว่าน้องก็บ่รู้จักคือกันแหละ
อืม ต้องถามพ่อลุงเลาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่า
โดย
ตั้งเรือนตั้งซานประมาณเท่าใดเนาะ แบบเพิ่นย่อขึ้นไปนะ ทีนี้เราต้องตั้งนะเพิ่นสิเอาเท่าใดค่าสร้างนะพี่น้องเอ้ยเราเราอยากรู้เนาะ เคยบ่เคยไปเฮ็ดกินบ่นำเรือนคนเรือนชานคนบ่ไปเผาจีจี้สิเคยบ่น้องล่ะ
ก็เคยอยู่
เคยอยู่บ่
โดย
นี่ต้องต้องให้เผาให้มันเหี้ยมไปพี่น้องนะ แล้วก็ไปล้างน้ำดีๆนี่ โอ้คักใด เจ้าต้มจ้ำแจ่วนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย บิดหูก็บ่อยากออก
<laughs> โอ้โหแท้บ่ไม่รู้อยาก
เอามันแซ่บเนาะ มันแซ่บเลยบิดหูก็บ่อยากออกพี่น้องเอ้ย แซ่บคักหลาย เผาตีน
<laughs> ติดงัว
เผาตีน แม่เราถามเผาหยังเผาตีนเผาตีน เผาตีนงัว วัด
แม่เฒ่า แม่เฒ่าถาม
แม่เฒ่าถามว่าเผาหยังเหรอเผาตีน เผาตีนงัว ไหม้บ่ได้เนาะ
ไม่แล้วไผลุกแฮงขนาด
อืม เดี๋ยวฮู้เด้อว่าสิได้กินพี่น้อง <coughs> โอ้ยกินกระแลม
แดดๆกินกะแลม
แม่น
เป็นหวัดแล้วจักหน่อยนี่
กระแลมซำนี้สิกะไร ขาวขาว อันมีมีคนตายบ่น้อง
โดยบ่ไหม้เพิ่นบ่ เดี๋ยวเด้
มันก็ไหม้โพดนะเจ้าก็ขูดเอา เออ
โอเคแล้วเนาะ
หือ ก็ต้องไปล้างน้ำอีก ตัวนี้เราไม่ต้องเผาก็ได้เนาะ
โดยแบบว่า <laughs> แล้วแล้วตอนนั้นนะ
มันมันโอเคแล้วตอนนี้ โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ร่อน นี่มันออกนะครับเป็นยัง คือได้ตีนงัวกะ
คนผู้เฒ่าเสียหั้นนะ
อืมเป็นโชว์บ่เนาะ
โดยแบบว่าเพิ่น ก็สองสามเดือนแล้วเพิ่นโซหั้นนะ
จักว่าคนที่ว่าบอดี้ไปถ่ายทำน่ะจักบ่เป็นเป็นพี่น้องกับสาวผู้ไทยแม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้
สาวผู้ไทยเอิ้นหั้นนะปู่
ปู่ปู่เป็นปู่เราบ่
เป็นปู่ของผัวของลาวหั้นนะ
อ๋อญาติพี่น้องเรา
โดย
ญาติพี่น้องทั้งผัว
โดย
เป็นปู่ของผัวเราเองพี่น้องเอ้ย อืม สิได้เนาะนางเนาะ
เรา โดย เราโซก็ประมาณสองสามเดือนแล้ว
ลองต้องล้างก่อนเด้อ ล้างให้มันสะอาดสะอาดขูดเอา แบบ เอาน้ำล้างขูดงามๆแล้วก็จ้ำแจ่วคักเป็นหยังเด้อ
พอแล้ว
อืม
บ่ต้องเผาแล้วไปไหน
พอแล้ว
แหมหลาย
อืมแหมหลายพอแล้วถอยออกก่อนเลยอื้อโอ้มือเล็กบ่น่ะ โอ้พี่น้องก็จับพอดไฟเก่งแท้บ่ อ้าย เอาพอได้กินแรงอะนะน้องเอา พอได้กินแรงอันนี้ก็เป็น เป็นหมักแตงกับขนม
โดยขอบใจละลาย
เนาะ เป็นหมักแตงขนมพี่น้องเอ้ยกินแรงอ่า มีแต่ว่าน้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่กินเนาะ
โดย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ให้แม่กิน
<laughs> บ่เป็นก็เฮ็ดแหละ
บ่เป็นเฮ็ดนะเนาะอื
โดย
ม บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เราเป็นแสกเป็นสาวเลย ขี้คร้านหลังคดบ่ได้เด้เนาะ บ่เอาได้สายา สาวนาง อ่า สาวงามประจำบ้านเรื่องขี้คร้านเป็นหนึ่งบ่เอาได้เฮ้ย ต้องสาวงาม ประจำบ้าน เรื่องขยันเป็นที่หนึ่งโลด พี่น้องเอ้ยน้องนางเพิ่น เอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบืนเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่า อ้ายสิเอาไม้เอาตอกมาส่งเนาะ
โดย
อ่าก็คือน้องว่าไง อ่าเว้าให้น้องเข้าใจก่อนอย่ามาน้องเข้าใจผิดอ้ายยังบ่ได้มีงบไปเฮือนไปซานเด้อน้องเด้อ
โดย
มีแต่อ่าซื้อไม้ซื้อตอกมาก่อนเนาะ
โดย
และก็น้องก็พาพังข่าวทางบ่าวบุญเบิ่งเพิ่นสิมีหยังแหน่เนาะเพิ่นสิมีงบหยังเพิ่นเพิ่นน่ะเนาะถ้าอ้ายมีงบแล้วอ้ายสิมาตั้งเรือนตั้งศาลให้เทื่อหน้าเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าก็ถ้าอ้ายได้กลับลงไปเที่ยวนี้อ้ายยังเหิงเติบแล้วจะได้ขึ้นมาเพราะว่าอ่าต้องเฝ้าหมอกรรม
โดย
เพราะว่าเมียสิคลอดลูกคลอดเต้าแล้วต้องเฝ้าหมอกรรมเพราะว่านี่พาอ้ายเผาขึ้นมาเผาขึ้นมาเคลียร์งานเฮ็ดหยังให้น้องนี่แหละซื้อไม้ซื้อตอกมาให้เนาะ
โดย
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีแต่อ่าที่น้องต้องเว้าที่ขาดไปบ่ได้ก็มีต้องขอขอบคุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าป้าใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยน้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ออกเสียงเรียงนามเนาะเป็นป้าผู้ใหญ่ใจบุญก็แล้วกันมีแต่ฝากขอบบุญขอบคุณแล้วก็พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เฮานี่แหละที่ผลักดันให้น้องได้ดินได้รอนตอนหญ้าอ่าต่อไปบ่อาจบ่แน่น้องอาจสิได้เฮือนได้ซานก็มีเนาะน้องนะอ่ะเอาใช่นี่แหละน้อง
โดย โดยทางน้องก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าใจใจดีทางฝั่งไทย แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปของน้อง แล้วก็กดใจกดแชร์ให้น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ
โดย
น้องก็ขอบอกขอบใจหลายๆน้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวยตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้หั่งให้มีจากนี้ต่อไปนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินล้านเงินแสนแล้วก็ขอบใจบ่าวยาวนำเด้อ
โดยน้อง
โดยขอบใจ เอฟ ซี แล้วก็ขอบใจที่ว่าทีมงานของเบาเตียงหั้นนะขอบใจหมดทุก
โดย
ทุกหมู่ทุกคนเด้อโดยทางน้องขอบอกขอบใจบ่าวยาวหลายๆ
โดยน้อง จ้า
โดย
โดยโดยป้ามีแต่ว่าเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นนะน้องเด้อเนาะเดี๋ยวอ้ายเอาอันออกไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เอาโอเคสบายดีน้องหลามีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แม่เด้ออ้ายก็บ่มีหยังมาต้อนมายามมีแต่ตีนพี่น้องเอ้ยมาฝากน้องนาง
โดย
<laughs> เอาเว้าหยอกกันน้องเด้อโอเคโอเคอ้ายขอไมค์ขึ้นนะโทษเด้อ
โดย โดย
โทษโทษไปไปป้าก่อนสบายดีน้องน่ะ
โดยสบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องมีแต่ว่าพ้อกันมื้ออื่นเนาะบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่อ่าไว้ใจให้บ่าวยาวมาเป็นสะพานบุญให้ทางป้าใจดีใจบุญสุนทานเนาะขอให้พรในใจให้ป้าอยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจตลอดปีและตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อป้าเด้อขอให้ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปอายุมั่นขวัญยืนร้อยปีพันปีเด้อป้าเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะถ้าบ่าวยาวอ่าทำคลิปออกมาได้บ่ดีพอบ่าวยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดี